ปิดตัวแล้ว Freedom Gundam ตัวใหม่ในหนัง Gundam Seed Freedom ชื่อนั้นคือ Rising Freedom Gundam นั่นเอง และ Justice ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Immortal Justice Gundam มาพร้อมกับตัวอย่างที่ 3 ของหนังเรื่องนี้ ที่จะได้เห็นฉากแอคชั่นมากขึ้น และเหล่า Mobile Suit ตัวใหม่ๆของภาคนี้ เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับ กับดีไซน์ใหม่ของ 2 ตัวนี้ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้าถามผมนะ เหมือน Freedom เนี่ยโดน nerf ไปเยอะเลยครับ ผมชอบความอลังกับความรกแบบสไตล์ Freedom มากกว่าอีก แล้วตรงส่วนปากก็ไม่มีขีดๆเหมือนตัวก่อนๆแถมความเป็นโครงสีทองก็หายไป ตรงตัวก็เลือกใช้สีฟ้าแทนสีดำ ถ้าตัดแพ็คปีกหลังออกไปเนี่ย ผมว่าเนี่ยมันคือวินดัมเวอร์ชันอัปเกรดชัดๆ แล้วยังแปลงเป็น Mobile Armor ได้อีก ดูหลุดจากตัวก่อนไปเยอะ เลยแอบผิดหวังครับ ส่วน Justice เนี่ยผมไม่ติดนะ สวยเลย ดูต่อยอดจากร่างก่อนดี อยากรู้เลยครับว่าจะไปเตะตัดขาใครอีก
เจ้าบ้าเอ้ย
แล้วที่ผิดหวังสุดๆเลย คือไม่มี Destiny Gundam What main ผมเลยนะ Destiny เนี่ย ไม่มีร่างใหม่ไม่พอ เอา Impulse มาย้อมแล้วต่อท้ายว่า Spec 2 อีก แล้วถามหน่อยครับ มีใครแยกออกไหมอะว่าตัวไหน Spec 2 ตัวไหนตัวเดิม และนี่คือโฉมหน้าของเหล่า Mobile Suit และ pilot ผู้ขับมันในหนังเรื่องนี้ เอ๊ะ อะไรเนี่ย บักชินผม โคตรซวย Destiny ไม่มียังไม่สาแก่ใจพ่วงกับ Impulse ก็ยังไม่ให้ขับอีกเหรอ ก็อย่าเพิ่งตัดสินทั้งหมดจากที่เห็นนะครับ จนกว่าหนังน่ะจะเข้าฉาย ผมยังมีความเชื่อว่า Destiny เนี่ยยังมีร่างใหม่รอเปิดตัวอยู่นะครับลุงบัน
เลิกต่อสู้เรายึดติดอยู่กับอดีตสักทีเถอะนะ
และนี่คือเหล่าทัพโมเดลที่กำลังจะมาเยือน เริ่มที่ลาย HG ที่จะออกติดๆกันมา 5 ตัว RG Impulse Spec 2 ซึ่งไม่รู้ว่าต่างจากของเก่ายังไง SDEX Rising Freedom Gundam ตัวจิ๋วสบายกระเป๋า และสุดท้ายกับลาย Metal Robot Spirit สำหรับคนขี้เกียจประกอบ กำหนดฉายที่ญี่ปุ่น 26 มกราคม 2024 ครับ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ให้คลิปนี้ไปถึงค่ายหนัง เขาจะได้เอาเข้ามาฉายในไทยครับ